นี่นะครับแผนกเฮ็ดรางน้ำกับมีนะครับ รางระบายน้ำ ทางปิดทางระบายน้ำเนี่ย เพราะไงช่วงนี้ก็ ช่วงพักผ่อนครับเด็กน้อยมาหลายอยู่มื้อนี้ เอากลับมาเฮ็ดกัน เด้อครับผู้กองกล้องมันก็มาเฮ็ดน้ำเป็นหมู่เด้อครับนะ ตำรวจลักศิลาเฮาครับ
ได้บุญแล้วได้ทั้ง ออกทั้งแรงออกทั้ง
มื้อนี้เขาเอาหมองไก่นะครับหินทรายเพราะว่ามีแห้งเด็กน้อย เพื่อเด็กน้อยมันไปเรียนหนังสือแล้วบ่ได้มามื้ออื่น
นี่บางมาสิบ่มีน้อยหนาให้กินนะมื้อนี้เด้อ
ครับ
ไม่กินน้อยหนาไม่กินน้อยหนาครับ
โอเคครับผม เมื่อยครับเดี๋ยวนี้เว้าก็สิบ่ออก
เอาอยู่ทาง